เราจะมาดูสูตรการหาอนุพันธ์กันนะครับ เขาบอกว่าให้ u และ v นั้นเป็นฟังก์ชันของ x ก็คือฟังก์ชัน u กับ v นั้นอยู่ในรูปของตัวแปร x ในสูตรที่หนึ่งบอกว่าถ้าเราดิฟค่าคงที่นะ ค่าคงที่เนี่ย เทียบกับอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้จะเขียนว่าเทียบ x ก็แล้วกันนะฮะ มันจะออกมาเป็นศูนย์เสมอเลย สูตรที่สองก็คือถ้าเราดิฟ x เทียบกับ x เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นหนึ่ง หรือน้องจะดิฟ a เทียบกับ a ก็ได้ มันก็จะออกมาเป็นหนึ่งเสมอนะครับ เหมือนมันตัดกันได้ใช่ไหมเหมือนมันจะตัดกันได้สามนะครับ ดิฟ x ยกกำลัง n นะเทียบ x แบบนี้ ตัว n จะตกมาข้างหน้าคือมาคูณนะฮะ ก็จะเหลือ x ยกกำลัง n ลบหนึ่งกำลังมันก็จะลดไปหนึ่งนะครับ สูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี้ก็สำคัญนะ diff u กำลัง n เทียบกับ x มันจะคล้ายๆกับข้อที่สามเลย อ่า n จะตกมาข้างหน้าเพื่อมาคูณแล้วก็กำลังจะลบไปหนึ่งแล้วดิฟไปอีกทีหนึ่ง diff u อีกครั้งหนึ่ง by dx อ้าวแล้วตัวนี้ล่ะคิดยังไง จริงๆแล้วตัวนี้นะ มันต้องเป็นแบบนี้เขียนเต็มๆอ่ะนะกำลังลดไปหนึ่งมันคล้ายๆกับสูตรที่สี่นั่นแหละ แล้วตรงนี้เปรียบเสมือน x ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น u ใช่ไหมน้องก็เอามาดิฟอีกครั้งหนึ่งอ้าว dx by dx มันก็เป็นหนึ่งอะสิเมื่อกี้เราเพิ่งจะพูดถึงในข้อที่สองอยู่พอดีนี่แหละ ที่มาของสูตรที่ที่สามนะฮะ มันก็มาจากสูตรที่สี่มาดูสูตรที่ห้า diff มีค่าคงที่คูณกับฟังก์ชัน u แบบนี้ เราสามารถที่จะดึงค่าคงที่ไว้ด้านนอกได้เลยนะไม่ต้องเอามาให้เกะกะ ดิฟเฉพาะ u อย่างเดียวค่าคงที่ถ้ามันคูณแบบนี้ให้ดึงไว้ด้านนอกอข้อที่หก ฟังก์ชัน diff ฟังก์ชัน u กับ v เนี่ยมันบวกกันหรือว่ามันจะลบกันก็ได้นะ การ diff สามารถกระจายเข้าไปข้างในได้นะฮะ เป็น diff u เทียบ x บวกก็ได้ลบก็ได้ ถ้ามันถ้าตรงนี้ถ้ามันมันบวกกันไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกใช่ไหมฮะถ้ามัน u กับ v มันลบกันอันนี้ก็ต้องเป็นเป็นลบนะอันนี้ก็จะเป็น diff v เทียบกับ x นะครับนี่คือสูตรที่หกจบไปละมาดูสูตรที่ที่เจ็ดนะสูตรที่เจ็ดมันจะเป็นการ diff มันจะเป็นการ diff ระหว่าง u กับ v เนี่ยมันคูณกันนะมันจะเท่ากับอ่า diff u คูณ v เท่ากับ U dv นะเทียบ x บวกกับ v du เทียบ x หรือน้องจะท่องแบบนี้ก็ได้นะฮะให้ u เป็นตัวหน้า หน้าให้ v ก็เป็นตัวหลังใช่ไหมน้องจะท่องแบบนี้ก็ได้ diff อ่า diff การคูณระหว่างหน้ากับหลังให้ท่องแบบนี้นะฮะ หน้าใช่ไหม diff หลัง บวกกับ หลัง diff หน้านี่คือหลักการท่องนะ หน้า diff หลังบวกกับหลัง diff หน้ามันจะง่ายกว่าแล้วก็จะจำได้ง่ายกว่าด้วย มาดูสูตรที่แปด เป็นการ diff การหารระหว่าง u กับ v นะ ก็จะเท่ากับ v du by dx ลบกับ u dv by dx หารด้วย v กำลังสอง นะ หลักการท่องก็คือเราให้ u เนี่ยเป็นตัวบน แล้วก็ v ก็เป็นตัวล่าง เราจะท่องไง diff แบบนี้ ท่องแบบนี้นะครับ ล่าง diff บน ลบ บน diff ล่าง หารด้วย ล่างกำลังสองแบบนี้ก็ได้นะฮะ จำง่ายดี สูตรที่เก้าเนี่ย น้องจะจะท่องหรือไม่ท่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะพี่พี่บวกเพิ่มเข้ามา เป็นทริคของพี่ในการคำนวณจะทำให้ให้เร็วขึ้นในกรณีที่ มันคูณกันแล้วก็หารกันอยู่ในตัวนะฮะฟังก์ชันนั้นนะ อันนี้เป็นทริคหนึ่งที่พี่ บวกเข้ามาด้วยจะจะท่องไปหรือไม่ท่องก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น ln เนี่ยคืออะไรเราเรียนมาแล้วในเรื่อง exponential ln ก็คือล็อกฐาน e นะล็อกธรรมชาตินั่นเองนะ และนี่ก็เป็นฟังก์ชัน u เท่ากับหนึ่งส่วน u แล้วก็เอา u มาดิฟอีกครั้งหนึ่งนะ อันที่สิบ ก็ไม่ใช่แปลกพิสดารอะไรแต่ว่าพี่บวกเข้ามาเพราะว่าจะทำให้เราคำนวณเร็วขึ้นในกรณีที่มัน มี square root นะฮะ ฟังก์ชันมันอยู่ใน square root นะฮะ นี่ แล้วก็มีฟังก์ชัน u อยู่ด้านในก็ไม่มีอะไรเลยเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วยสอง square root u ก็คือมันจากตรงนี้นะมันจะตกลงมาข้างล่างแล้วก็มีสองคูณอยู่ด้วยนะ แล้วก็เอา u มา diff อีกครั้งหนึ่งเอาไส้ในมา diff แค่นี้นะครับ